ดอนเพชรแสงทองนะ17 สิงหาคมติดตามได้ที่เมกะไฟ
ครับ
101ไปบนเวทีกับยกที่3ครับครึ่งทางนะ
อย่างอื่นไว้ทีหลังเอาตรงนี้ก่อน ก่อนจำ เพชรพอใจลดดักจังหวะแต่ว่าเพชรเดชฤทธิ์ กวาดล่างไม่ถึงเพชรพอใจวางแข้งซ้ายซ้ายมาขวาคืน คุณมีแข้งผมมีแข้งคุณมีซ้ายผมก็มีซ้ายอะครับ
ปล่อยซ้ายดีๆนะ
แม่นซะด้วยครับ
โอ้โหเอาบวกคืนแล้วครับแม่กระดองนั้นของเพชรพอใจเนี่ยบวกคืนเหมือนกันนะฮะ นี่ประเภทว่าหนทางพิสูจน์มาการเวลาพิสูจน์ผลงานเลยฮะแบบนี้นะ
ก็เลย แต่ตรงนี้พิสูจน์อาวุธ
ท่านผู้ชมที่ติดตามรับชมอยู่ทางบ้านด้วยนะ นี่ โอ้โหแบบนี้โอ้โหบวกหมัดซ้ายอ่ะ
บวกมาโอ้อีกแล้วโดนอีกแล้ว
โอ้ยโดน แม่ครับโดนหมัดซ้าย
โอ้ยเพชรพอใจอีกแล้วนั่งแงนั่งหากับเพชรพอใจขวานายพลิกเหลี่ยม
เอา ขวางหน้าเสียบยัดไส้ เด้งตี อ้าวเริ่มตีได้เหมือนกันหักเอาแม่หักเอาทางด้านของเพชรพอใจลงไปยกเสียรางวัดเลยครับแบบนี้
เสียบยอดอก
โอ้ย เดินแทงพอได้นะ เดินแทงพอได้ ล็อกแน่นๆโอ้โหแต่
อาวุธละพอได้แต่เหลี่ยมนี่
หักทิ้งเลยนะ
โดนถีบเมื่อกี้สองแรงบวก พลังมันหดหายอะครับ
โอ้โหเจ้าประคุณเอ้ย แม่ ลูกแข็งแรงครับลูกแข็งแกร่งนะของเพชรเดชฤทธิ์นะ ดูว่ายิ่งชกยิ่งแกร่งนะฮะอยู่บนหมัดอีก
ระวังล่างเจอบน
โอ้โห แข่งมา
ระวังแข้งเจอหมัด
ถีบ
เสียบนะพอได้วางแข้งซ้ายหมัดซ้ายศอกซ้ายแต่ว่าแม่โดนบวกนี่ดิ
เอา โอ้โห แม่
โอ
แทงเข่าซ้ายโอ้ยหยุดไปเลยครับ
้ย ถึงกับนิ่งเลยครับโอ้โห โดนตรงไหนเจ็บไปหมดแล้วครับตอนนี้โดนบ่อยๆอย่างนี้โอ้ เป็นจังหวะนาทีทองครับโดนถีบโดนเบรก
ดู
โอ้โหแข้งขามันเหนื่อยไปหมดแล้วครับ ดูช้าลง เพชรพอใจเก็บไว้ก่อนหมัดศอกเท่านั้นแหละครับ
ไป
แต่ว่าแม่เพชรเดชฤทธิ์ไม่ปล่อยโอกาสแล้วครับ เดินอัดทั้งแข้งทั้งหมัดกรรมการมองแล้ว
ดูครับย้ำเลยครับ
โอ้
ไม่มีพอแล้วครับ
กรรม
แม่ ดูครับ
ออกมาเลยเป็นโดนกรรมการโอ
โอ้โห้นพเดชเซ็งซิมอิ้วยิมนะ
ครับ เป็นอัน